เอานะครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมในช่องบูมทีวีแล้วเนาะหลังจากที่ห่างหายไปประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่หกกันแล้วนะครับที่ผมจะไปทดสอบสังคมเกมในโหมด หมาป่าเดียวดายโหมดนี้เลยนะครับ โทนการแต่งตัวของผมจะประมาณนี้เลยก็จะเป็นหัวน่าจะเป็นหัวจิ้งจอกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับก็มีแว่นนะแล้วก็เป็นเสื้อบอลครับเสื้อบอลเป็นสีเข้มสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็เสื้อเลือดไหลขาสั้น แล้วก็ตีนหมีนะครับ มาเดี๋ยวกิจกรรมที่ผมจะมาอัปเดตก็จะมีกิจกรรมตัวนี้ ไปเชิญมานี่ กิจกรรมกิจกรรมตัวนี้นะให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ก็คือให้ไปสุ่มโทเค็นมานะครับหนึ่งร้อยโทเค็นเนี่ยก็จะได้เป็นอ่าโพลีคิตันของ บี ที เอส หนึ่งอันนะครับสามารถเอาไปแลกชุดหรือว่าสุ่มชุดก็ได้ก็จะมีชุดหลายชุดเลยนะครับ มีชุดในนี้ด้วยนะครับ ในโคตรเท่เลยทุกคนนี่ผมก็สุ่มไปแล้วเนาะ แล้วก็ชุดนี้อีกนะครับเป็นดีเจไทยนี่ออกแบบมานะครับน่าจะออกแบบตั้งแต่ปีที่แล้วผมก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่ผมชอบทรงผมมากเลยทุกคนมันสีตัดแป๊ดดีนะครับ กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรม อ่านี่เลยนะครับ เก็บโทเค็นนะครับก็คือเล่น เล่นโทเค็นอะเล่นเก็บโทเค็นไหนวะผมน่าจะเก็บครบไปแล้วเนาะมันอาจจะ reset อยู่นะครับ ก็เอามาแลกพวกตั๋ว ปืนตั๋วอีโวนะครับแล้วก็เป็นรถสปอร์ตในโคตรเท่ทุกคน ดู โคตรเท่เลยฟรีๆไปเลยยกเซิร์ฟไปเลยทุกคนแล้วก็มีกิจกรรมตัวนี้ นี่กิจกรรมอ่าสวยฟรีวันสงกรานต์ที่ยังไม่เข้ามานะครับน่าจะเข้ามาตอนเย็นๆเนาะนี่ผมเข้าไปให้ดูนะครับ นี่มันจะบักบักอยู่นะครับมันก็จะแบบจอดำนะครับ โอเคกิจกรรมต่อไปมีอะไรอีกบ้าง อ่า ก็จะมีกิจกรรมนี่ของ ดี แท็ก นะครับก็คือโปรเติมครบ ไม่ใช่โปรดิก็คือเอาเวลาเราเติมเนี่ยเราก็ไป อ่าเอาโค้ด ดี แท็ก มา แลกคิวได้นะครับก็คือต้องเก็บให้ครบทั้งสามอันสามที่ซองนี้เนาะส่วนกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมตัวนี้ นี่เห็นไหมทุกคน ไปเบนเดอร์บัตร อันนี้แหละ ครับวันนี้ก็เราก็จะมีสิทธิ์อ่ารุ่นรับพวกอ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าชุดฟรีนะครับ มันจะมีหกอย่างนะครับเราสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างจากหกนะครับ นี่ก็ยังบักบักอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเกมดีกว่าว่ามีอะไรอัปเดตมาบ้างไม่ใช่มีอะไรอัปเดตดิ เราจะเจอผู้เล่นแบบไหนก็คือเราจะเข้าไปในเกมใช่ไหมครับเราเราก็จะให้ท่าดอกไม้แบบนี้เนาะ เพื่อลองใจเขานะครับว่าเขาจะย่อหรือว่าเราเขาจะยิงเรานะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นโทนเพลงด้วยนะโอเคปะเราไปดูในเกมดีกว่าไปทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เจอ เป็นอ่าเจอเกมที่เรียบร้อยเนาะ มาทุกคนเราจะมาดูว่า เราจะเจอผู้เล่นแบบไหนเนาะ อืมมาดูว่าเราจะเจอแบบไหนนะครับ มาดูซิ โอ้ทำไมเกมโหลดช้าจัง มาทุกคนโอเคเขาเลือกปืนนะเดี๋ยวเราให้ อ่า หัวใจเขาไว้เลยเป็นท่าดอกไม้นะครับ ดูดูดูให้ป่าเพื่อน เออเข้ามาวะ เอ๊ะเราว่ะทุกคนเชด มีท่าหัวใจป่ะเพื่อน มีไหม ให้สิ เขายิงไว้ทุกคน ปั้ง ปั้งไม่ไม่ยิง โอเคทุกคน เขาไม่ยิงเรานะ ถ้าใช้ได้เขาไม่มีให้หัวใจนะทุกคนถ้ามีนะผมจะทำเป็นโทนนะครับ โอเคเขาจะอาจจะตายวงให้เรา โอเค ทุกคน อืม ตายวงให้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปทุกคน ว่าเราจะเจอผู้เล่นแบบไหนกันไปดูกัน โอเคตอนนี้ก็เจอเกมที่เรียบร้อยนะครับทุกคน มาดูสิเกมนี้เราจะเจอผู้เล่นที่อาจอาจจะอาศัยดีหรือว่า จะเป็นศัตรูของเกมนะครับเรามาดูกัน โอเคผมจะไม่เลือกปืนนะอ่ะผมจะเลือกเป็น Desert แล้วกัน เบาๆไว้ก่อน โอเคผมจะแอบตรง กองไม้ตรงนี้แล้วกัน ให้เขาวิ่งมานะ โอเค ให้ไปเลยปั๊บ ไหนวิ่งมาสิเฮ้ยมันจะเป็นผู้ชายด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขายิงไว้ทุกคน โอ้อย่ายิงดิอย่ายิงดิ อย่ายิงดิอย่ายิงอย่ายิงวิ่งมาวิ่งมา อย่ายิงเราเออเราให้หัวใจเห็นไหมให้ดอกไม้เนี่ย มาดิวิ่งมาดิเออ เห็นไหมนี่ มีท่าหัวใจไหมเพื่อนมีปะ ให้หน่อย ให้ไหมให้ไหม ให้ปะเพื่อนเฮ้ยขอยิงว่ะ ปัง ปังเออเฮือมาไม่โดน ยิงเลย ปังเออเฮือ แตกทุกคน อ้าวซ้ำศพได้ทุกคนมาเกมนี้ผมขอเอาหน่อย มาซ้ำศพผม มาซ้ำศพผมมาเกมนี้ เจอกันหน่อยเพื่อน บอกเลยผมขึ้นเลยทุกคน ซ้ำศพผมได้ไง ไงวะ หายไปไหนวะทุกคน ขอซึ้งหัวมันหน่อยดิ ซ้ำศพเหรอ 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 เอาปะล่ะ เอาปะล่ะซ้ำศพผมทำไมซ้ำศพทำไม เออ มาดิ ซ้ำศพทำไมซ้ำศพทำไม เอาหน่อยเพื่อนเฮ้ยมันแหลกว่ะทุกคนแป๊บนึงนะเฮ้ย โคตรแหลกเลยทุกคนซ้ำศพเปล่า งั้นเดี๋ยวเราไปดูในเกมต่อไปฮะไป เจอกันอีกแล้วนะครับเป็นเกมที่สามนะครับก็ไวเฉียบเฉียบฟิวเป็นเดิม ไวไวเฉียบเฉียดฟิว ใช่หรอไวเฉียบเฉียดสิว เออช่างพอช่างมันช่างมัน ไม่ร้องไม่ร้องนะทุกคนไม่พูดละ เดี๋ยวเราเริ่มแผนการกันเลย <coughs> มาดูซิว่าคนนี้จะ เฮ้ย เอามาทุกคน มีมีลุ้นมีลุ้น อ๋ออย่ายิงเชีย อืม มานี่มาใกล้ๆ เฮ้ย อืมต้องมาใกล้ๆตรงนี้ มามาใกล้ๆนี่ มานี่มานี่ ให้ชีให้ชีตัดคลิปนะ สวยทุกคนได้ทุนคลิปแล้ว เออ คนนี้แบบ แต่งตัวอาจจะใส่ฟรีหน่อย แต่ก็อัธยาศัยดีนะทุกคนดู อือหือ เฮ้ย ขอไตวงให้เรา ขอเรียมหน่อยแล้วกัน <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมที่สี่ทุกคน เอาแล้วทุกคน ตอนนี้ก็อยู่เป็นเกมที่สี่กันที่เรียบร้อยแล้วเนาะ มาดูซิว่าเกมนี้เราจะเจอผู้เล่นแบบไหนกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเด้อนะครับ มา เราเริ่มแผนการกันเลย ดูซิจะมีใครหลงกลเรา ปืนทิ้งเลยทุกคน ไม่ต้องการปืนนะ โอเค ทิ้งให้หมดเลยครับ ไหน เขาไม่มาวะทุกคน ไหนอะ อืม เขาดักเราเหรอ หรือเขาทำคลิปเหมือนเรา มันจะไม่ใช่นะ อันนี้ อ่า เหมือนเขาแกล้งเน็ตหลุดอะ อือหือ ไม่ไหวเลยพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มแกล้งเน็ตหลุดอะพ่อหนุ่มอะ อือหือ ไม่ไหวเลย อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะครับ ที่ผมมาทดสอบสังคมเกมแบบนี้เนาะ ก็จะมี อี พี ต่อๆไปนะครับ เออ เพื่อนตายเลย เอานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ผมก็มาทดสอบสังคมเกมอีกแล้วเนาะ เอาไว้เจอกันใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยเนาะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วกัน